หนูน้อยลูกรักพระเจ้า เปิด6ทายาทดาราฉายแววหล่อตั้งแต่เด็ก น่ารักชวนหลง เกิดมาพร้อมกับเบ้าหน้าดุจเทพปั้น เป๊ะทุกอณู จนต้องขอสมัครเป็น FC เลยทีเดียวครับ ไม่รู้เด็กอะไรทำไมถึงหล่อตะโกนขนาดนี้ จะมีลูกใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 น้องไซลาส แอสล่าลี ออร่าความหล่อพุ่งแรงแต่เด็กครับ เพิ่งจะอายุครบ 4 เดือน แต่ว่าความน่ารักละมุนนั้นไปไกลมาก feel อาตี๋ international เบ้าหน้าชัดเจน คิ้วโก่งอย่างกับคันศร จมูกก็โด่งเป็นสัน แถมผิวพรรณของน้องไซลาสนั้นยังดีสุดๆครับ ขาวจั๊วกระจ่างใสมากๆ เป็นหนูน้อยเสน่ห์แรงที่ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากๆครับ วัยทารกยังกินขาดชนะเลิศขนาดนี้ โตขึ้นสาวๆจะใจละลายขนาดไหนล่ะครับเนี่ย คนที่ 5 น้องอเล็กซ์ รายงานตัวขึ้นทะเบียนความน่ารักเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับลูกชายคนที่ 2 ของแม่บุ๋มปนัดดา กับพ่อก๊อตอาทิตย์ที่ลืมตาดูโลกมาพร้อมกับความหล่อหน้าชัง หน้าตาจิ้มลิ้มปากนิดจมูกหน่อย และทำเอาพี่ๆชาวเน็ตหลุดโฟกัส เห็นจะเป็นใบหูของน้องอเล็กซ์นี่แหละครับ ที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หูสวยวาสนาดีมากๆ อายุแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็มีแฟนคลับตรึมแล้วนะครับ พร้อมเข้าวงการ TikTok ออกมาเต้นโยกย้ายกับคุณแม่บุ๋มซะแล้วล่ะครับ คนที่ 4 น้องพีเจ น่ารักสมการรอคอย กลายเป็นเซเลบจิ๋วที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักหัวปักหัวปำนะครับ อายุแค่ไม่กี่วัน แต่ว่าความหล่อของพ่อพุธแม่จุ๋ยให้มาแบบไม่อั้น หล่อระดับซุปตา บางมุมหน้า V-shape บางมุมแก้มยุ้ยหน้ากลม มีหลายโหมดมากๆ แต่ที่แน่ๆ คืองานพรีเมียม มองแล้วละมุนละม่อม ถึงจะออกแนวตี๋หน่อยนะครับ แต่ผมกับคิ้วดกดำมาเลยทำเอาลุงลุงป้าป้าทั้งหลายเห่อหลานสุดฤทธิ์ครับ ขนทองมารับขวัญกันกระจายเลยทีเดียว คนที่ 3 น้องดีออน เต้าฝรั่งน้อย หล่อพุ่งได้ DNA สายฝอมาจาก daddy แมทธิวมาเต็มๆครับ อายุเพิ่งจะเข้าสู่เดือนที่ 2 แต่ว่าน้องดีออนนั้นหล่อแซงหน้าไปไกล เครื่องหน้าเป๊ะอย่างกับเด็ก1ขวบซะแล้วล่ะครับ ถึงจะเป็นชายเล็กของครอบครัวดีน แต่ว่าน้องดีออนนั้นก็ฉายแววฝรั่งกว่าใครในบ้านครับ น่ารักน่าชังเกินต้าน ยิ่งปัจจุบันบอกเลยว่าหน้าฟัดเข้าไปใหญ่ นอกจากจะจ้ำม่ำยังแจกยิ้มเก่ง รูปหล่อคารมดี perfect ค่ะลูก คนที่ 2 น้องวินเซนต์หล่อใจละลาย ขนออร่าความหน้าตาดีมาแบบจัดเต็มตั้งแต่ baby ครับ หล่อไม่เสียโลโก้ มีคุณแม่เป็นนางเอกอย่างบีมาติกาเลยจริงๆครับ นับวันยิ่งโตก็ยิ่งดีต่อใจ ผิวขาว ผมคิ้วสีทอง แก้มแดง สุขภาพดีสุดๆ เป็นเด็กร่าเริงสดใส มีความทะเล้นขี้เล่น entertain เก่งแบบนี้ อนาคตตำแหน่งพระเอกซุปตาดาวดวงใหม่ ไม่ไกลเกินเอื้อมน้องวินเซนต์แน่นอน หรือถ้าจะไปเอาดีทางธุรกิจก็ทรงเสียกร้าวใจมากๆครับ คนที่ 1 น้องกวิน หล่อ taste คุณชาย เป็นเซเลบน้อยที่หน้าตาดีตั้งแต่เด็ก ไม่ได้หล่อแค่อย่างเดียวนะครับ น้องกวินยังแต่งตัวเก่ง ให้ความร่วมมือกับคุณแม่ริต้า แต่งตัวตามธีมต่างๆ ไม่พลาดสักเทศกาลครับ ล่าสุดก็แต่งชุดเหมือนเลียนแบบคุณพ่อกรณรงค์เดช เป๊ะทั้งเสื้อกางเกงและก็หมวก อย่างกับฝาแฝดของคุณพ่อเลยทีเดียวครับ หล่อแพ็คคู่สูสีมากๆ เป็นครอบครัวที่หน้าตาดียกบ้านจริงๆ